สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมเหรียญทุกๆท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสนำเหรียญ กาญจนาภิเษกนะครับ เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกที่ออกมาหลายปีแล้วนะครับ แต่จะมา บอกเพื่อนๆกันนะครับ ว่าเหรียญกาญจนาภิเษก2เหรียญเนี่ย เป็นเหรียญที่ออกมาปีเดียวกันนะครับ ออกมาปีเดียวกัน วาระเดียวกันคือวาระที่2นะครับ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีกาญจนาภิเษกรัชกาลที่ 9 นะครับ ทั้ง2เหรียญเนี่ย เป็นเหรียญรุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะครับ แต่บางท่านยังไม่ทราบว่า เหรียญ2เหรียญเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ เหรียญ2เหรียญมีความแตกต่างขึ้นกัน บางท่านก็ทราบแล้วนะครับสำหรับเหรียญ2เหรียญนี่คือเป็นเหรียญโลหะ2สีนะครับ เป็นเหรียญโลหะ2สีนะครับ ขอบก็เป็นขอบ เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 26 มิลนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ 8.5 กรัมนะครับ แต่ละเหรียญนะครับ แต่ละเหรียญนะครับ แต่ จะมาบอกว่า <coughs> 2 เหรียญนี้ที่แตกต่างกันคือ 2 เหรียญนี้ มันมี2บล็อกนะครับ มันมี2บล็อก มี2บล็อก บางท่านก็ทราบแล้ว บางท่านก็ยังไม่ทราบ บางท่านก็อาจจะไม่รู้เลยว่ามี2บล็อกยังไงนะทุกอย่างดูเหมือนกันหมดนะครับ ทุกอย่างดูเหมือนกันหมดนะครับ เห็นไหมครับ ดูเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ แต่ ความแตกต่างกันคือมี2บล็อก คือมีบล็อกไทยกับบล็อก อิตาลี คือเอาง่ายๆ ผลิตที่กองกษาปณ์ไทยกับผลิตที่กองกษาปณ์อิตาลีนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าอันไหนเป็นของไทย อันไหนเป็นของอิตาลีนะครับ แล้วก็จำนวนการผลิตก็2เหรียญนี้ ที่ไทยกับที่อิตาลีคนละ จำนวนการผลิตเลยนะครับแตกต่างกันเยอะมากนะครับ บล็อกไทยกับบล็อกอิตาลีนะครับ อันนี้จะมาดูให้ดูบล็อกไทยก่อน อันเนี้ย นี่คือบล็อกไทยนะครับ อันนี้คือบล็อกไทย อันนี้คือบล็อกอิตาลีนะครับ นี่บล็อกอิตาลีนะครับ ดูนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ ถ้าคนไม่สังเกต จะไม่รู้เลยนะครับ จะไม่รู้เลยนะครับว่า สังเกตยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูมันใกล้ๆกันเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆนะครับ ครับ นี่คือบล็อกไทยกับบล็อกอิตาลีนะครับ อันนี้บล็อกไทยนะครับ อันนี้บล็อกไทยนะครับ อันนี้บล็อกอิตาลีนะครับ ริมนอกนี่บล็อกไทย ริมนอกนี่ริมในนี่อิตาลีนะครับ สังเกตที่ ตรงที่ ขอบวงทองเหลืองนะครับ ขอบวงในทองเหลืองนะครับ2วงนะครับ ถ้าเป็นบล็อกไทยนะครับ จะมีเส้นขอบ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้เส้นขอบ ถ้าเป็นบล็อกอิตาลีจะไม่มีครับนะครับ แล้วก็ที่ พระเศียรนะครับ ท่าน พระเกศาจะไม่ชิดขอบ นะครับอันนี้พระเกศาจะชิดขอบ นะครับสังเกตที่ตัวนี้ก็จะทราบนะครับแต่ถ้ายังไม่ชัวร์ก็สังเกตที่ตัวหนังสือรอบๆนะครับ ถ้าเป็นบล็อกไทยตัวหนังสือจะชิดขอบ เส้นขอบทองเหลืองนะครับ ตัวนิกเกิลจะคือชิดเส้นขอบทองเหลืองแต่ถ้าเป็นบล็อกอิตาลีนะครับตัวหนังสือจะออกห่างเส้นขอบทองเหลืองนะครับเห็นไหมครับ สังเกตดูได้ง่ายๆนะครับสังเกตดูง่ายๆนะครับอันนี้คือบล็อกไทยครับอันนี้คือบล็อกอิตาลีนะครับ สองอย่างนี้เหมือนกันนะครับแต่สังเกตดูที่ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือหรือสระก็ได้ครับ สระนะครับสระจะเก็ตนะครับสระอูจะชิดนี่สระอูจะห่างนะครับเห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมครับสระอูจะห่างนะสระอูจะชิดเห็นไหมครับ ตัวหนังสือของบล็อกไทยจะชิดขอบทองเหลืองนะครับตัวหนังสือของบล็อกอิตาลีจะห่างขอบทองเหลืองนะครับ เช่นกันเช่นเดียวกันนะครับดูด้านหลังเหมือนกันนะครับดูด้านหลังก็ได้นะครับด้านหลัง นะครับ ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะครับดูที่ตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับนี่ครับ บล็อกไทยนะครับเอาโทษทีนะครับ มันอยู่กันมือนะครับบล็อกไทยนะครับ กับบล็อกอิตาลีนะครับเห็นไหมครับ บล็อกไทยนะครับตัวหนังสือจะชิดนะครับเห็นไหมครับ นะครับสระจะชิดแต่บล็อกอิตาลีตัวหนังสือจะห่างนะครับนะครับ น่าจะห่างแล้วก็บล็อกไทย ชฎาจะห่างนะครับแล้วก็เส้นนี้จะห่างแต่ถ้าบล็อกอิตาลี ตัวแพร จะชิดแล้วก็ตัวชฎาจะชิดขอบทองเหลืองเห็นไหมครับสังเกตได้2จุดนะครับ ตัวทองเหลืองกับตัวหนังสือที่ นิกเกิลนะครับ สำหรับบล็อกไทยนะครับบล็อกไทยจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 61,490,000 เหรียญนะครับ 61,490,000 เหรียญนะครับ ส่วนบล็อกอิตาลีนะครับ บล็อกอิตาลีผลิต120 ล้านเหรียญนะครับแตกต่างกันมากนะครับ บล็อกอิตาลีผลิต120 ล้านเหรียญนะครับบล็อกไทยผลิต61 ล้านกว่าเหรียญนะครับสองอันนี้คือออกมาปีเดียวกันนะครับออกมาปีเดียวกันเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกเหมือนกันนะครับฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกรัชกาลที่9นะครับอันนี้เอามาเรียนรู้กันนะครับเอามาเรียนรู้มาศึกษากันนะครับไม่ได้ประกาศรับซื้อหรือว่าจำหน่ายประการใดนะครับอันนี้มาให้ดูนะครับอันนี้นะครับ เหรียญ บล็อกไทยนะครับตัวหนังสือ สระจะชิดเส้นขอบทองเหลืองนะครับ แต่บล็อกอิตาลี สระจะห่างเส้นขอบทองเหลืองนะครับ ดูข้างหน้ากันเหมือนกันครับข้างหน้านะครับนะ นี่ครับ นะครับชมกันนะครับชมกันนะครับมาศึกษากันนะครับสระจะชิดเส้นขอบทองเหลืองนะครับ นี่สระจะห่างเส้นขอบทองเหลืองนะครับดูกันง่ายๆนะครับนี่บล็อกไทยนี่บล็อกอิตาลีนะครับสังเกตแล้วเรียนรู้กันนะครับราคาก็ การเล่นหากันบล็อกอิตาลีจะราคาดีกว่านะครับราคาดีกว่าบล็อกไทยนะครับเอามาศึกษากันนะครับเอามาศึกษาดูกันนะครับระหว่างบล็อกไทยกับบล็อกอิตาลีนะครับ ก็เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกเหมือนกันนะครับ ทั้งสองเหรียญนี้ก็ ผลิตมาพร้อมกันปีเดียวกันนะครับ แล้วก็ออกมาใช้พร้อมกัน แต่จำนวนการผลิตแตกต่างกันเยอะมาก แล้วก็ โรงงานผลิตก็เป็นโรงงานที่ไทยกับที่อิตาลีนักสะสมก็เรียกว่าบล็อกไทยกับบล็อกอิตาลีนะครับ มาให้ชมกันนะครับมาชมครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเหรียญหน้ามาชมกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เหรียญนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับ